สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญดีบุกรัชกาลที่สี่ พิมพ์ช้างใหญ่ หนึ่งส่วนแปด นะครับ ค่าของเหรียญคือ หนึ่งส่วนแปด มีทั้งหมด หนึ่ง เหรียญสวยๆ จัดชัดจริง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ สวยขนาดไหน โอ้โห ดูขอบนอกครับ ชัด ขอบในก็ชัด แล้วก็เม็ดเม็ดเม็ดนะครับ ที่เป็นเส้นๆเหมือนเกสรดอกไม้ก็ชัด เรียกได้ว่าชัดทั้งหน้าทั้งหลังชัดทุกมุมเลยครับ เป็นเหรียญดีบุกที่แบบสวยมากๆเลยนะครับ สุดยอดครับ นี่คือเหรียญดีบุกของรัชกาลที่สี่นะครับ อ่า ทีนี้ครับเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดเลยครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปและให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆนะครับ ถ้ามันปริ้นออกมาเป็นกระดาษตัดเป็นกลมๆ มันก็จะเหมือนเหรียญจริงเลยนะครับเพื่อนๆ มา อันนี้ขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ มาขยายเต็มละ ดูรายละเอียดครับเพื่อนๆ สามถึงผมจะเลื่อนนะ อ่ะ ให้ดูนะครับ ขอบเหรียญด้านนอก ขอบเหรียญด้านใน อ่า เม็ดกลมๆที่เป็นเกสรนะครับ โอ้โห จักเฟือง หนึ่งส่วนแปด ชัดหมดเลยครับเพื่อนๆ มา มาดูตรงนี้ครับ เลื่อนมาดูครับ เป็นไงครับ สุดยอดครับ ขยายชัดยิ่งกว่าเรามานั่งส่องกล้องเองอีกนะครับ ถ้าเรานั่งส่องกล้องเองยังไงกล้องที่เราส่องมันก็ไม่ขยายให้เห็นชัดขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ นี่คือศิลปะการถ่ายภาพเหรียญเก่าแบงก์เก่าโบราณนะครับ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับ เห็นชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกอะ เนาะ ตัว F ตัวเบลเลอร์เลย เห็นไหมครับ ขอบเหรียญบิ่นตรงไหนเห็นหมดนะครับ เรียกได้ว่าถ้าส่องกล้องเนี่ยก็เห็นแค่บางส่วน อันนี้เห็นทั้งเหรียญเลยนะครับ อ่า เราจะให้เพื่อนๆได้ชมตรงนี้นะครับ อ่า ด้านหน้าดูไปละ มาดูด้านนี้ต่อครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยครับ อ่า เอาไว้ขยายดูเองทีหลังนะ อ่า ส่วนใครดู YouTube ช่องผม ผมจะขยายให้ดูเลย ดูขอบเหรียญ ด้านนอก ด้านใน เม็ด จุดกลมๆนะครับ รายละเอียดนะครับของพาน ว้าว เป็นเหรียญดีบุกที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นไงครับ ดูรายละเอียดมงกุฎ สุดยอดทั้งเส้นทั้งรายละเอียดนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ต่อกันครับ ว้าว สวยสุดๆไปเลยนะครับ มาดูกันต่อ นี่ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้นะ อ่า กด ถ้าอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนะครับ แคปภาพจะได้เอาไปขยายแบบนี้ครับเพื่อนๆ ดูเป็นไงครับ มา สุดครับ ขอบเหรียญด้านนอกด้านใน โอ้โห เม็ดกลมๆ เกสร โอเคนะครับ เลื่อนมาตรงกลาง ดูรายละเอียดครับ สุดยอดครับ อิ่มเลยไหม อิ่มเลยไหมเพื่อนๆ อ๋อ ช่องนี้จัดให้เต็มครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม และราคาแพงกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูเองนะครับเพื่อนๆ